พูดดังๆหน่อยลูก โอเคนะไปนะ อ่ะมะปรางค่ะเอามะปรางเคลียร์ชัดกับความสัมพันธ์ของมะปรางตอนนี้หน่อยค่ะมะปราง
ค่ะ ก็ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ
ก็คือไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วค่ะ
อย่างที่บอกไปคือมันเป็นความที่แบบเราไม่เข้าใจในการที่จะปรับกันแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ทุกๆครั้งว่าจริงๆแล้วก็แบบมีปัญหากันเรื่อยๆอยู่แล้ว
มันใช้ มันใช้ระยะ
แค่ตอนนี้เราไม่ได้แก้ปัญหาแล้วค่ะ
มันใช้ระยะเวลาการตัดสินใจนานไหมคะมะปราง
ก็ใช้ระยะเวลาประมาณใช้เวลาประมาณหนึ่งอยู่อะค่ะ เพราะว่าเราก็คุยกันมาหลายครั้ง
จริงๆแล้วเหตุผลหลักความรู้สึกสุดท้ายที่แบบตัดสินใจที่จะแยกทางกันมันมาจากจุดไหน
เออ
ก็คือเราทั้งสองคนก็คือตัดสินใจกันดีแล้วค่ะ แล้วก็คุยกันด้วยความที่เรามีสติกันทั้งคู่ค่ะ
เออ
ซึ่งหลายๆคนมองว่าแบบไลฟ์สไตล์ของเราทั้งคู่มันดูแบบไม่เหมือนกันเลยตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยเรามองแบบนั้นไหม
ตอนแรกๆคือฟังว่าไม่ว่าจะเป็นใครอะค่ะไลฟ์สไตล์มันก็ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็พยายามมาเจอกันตรงกลางทำในสิ่งที่เขาชอบ เขาก็ทำในสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยฟังว่ามันก็ผ่านในจุดที่เราทั้งสองคน happy กันมามากแล้ว แล้วก็เหมือนตอนนี้มันอาจจะแค่เป็นในจุดที่มันไม่สามารถไปต่อได้อะค่ะ
จริงๆพอปรับตัวแล้วมันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยไหมหรือว่ายังไงอ่ะ
เป็นนะคะก็ทุกอย่างที่เราไปทำเนี่ยเราก็พยายามเป็นตัวของตัวเองทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของเขาหรือว่าเขามาอยู่ในพื้นที่ของเรา คือทั้งสองคนเรามีความสุขกันทั้งคู่ณตอนนั้น
มะปรางอยากถ้าขอย้อนกลับไปมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นยังไงที่รู้สึกว่าเราควรจะพอแค่นี้
อ๋อเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไงที่เราพอกัน
หมายถึงว่าที่เราตกลงกันคุยกันนะที่รู้สึกความรู้สึกมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่มันจะ
ความรู้สึก ก็ น่าจะเป็นการคุยกันมาเรื่อยๆจนรู้สึกว่า มันอาจจะแบบปรับกันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
อืม อืม
ก็นานนะคะเหมือนทุกครั้งที่เราทะเลาะกันเราก็จะปรับตัวกันทุกรอบทั้งคู่อะค่ะ แต่ว่าแค่ตอนนี้อาจจะไม่สามารถปรับได้แล้ว
เพราะว่าหลายคนค่อนข้างตกใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะแบบโอมากแล้วก็ไปได้ตลอด
ค่ะ หนูก็ตกใจ
มือที่สามอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกันไหมครับ
คือการที่เราเลิกกันเราตกลงกันสองคนเท่านั้นค่ะ คือไม่ได้มีตอนที่เราคุยกันวันที่เลิกกันไม่ได้มีเรื่องคนอื่นเลยค่ะ
มันมีเรื่องของการ
เพราะว่าอย่างของมะปรางมันก็จะมีข่าวที่ว่าเราไปขับรถแล้วไปเจอ
ใช่ใช่
แท็กซี่ฟุตบอลบุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ใช่คิดคิดอยู่แล้วว่าจะต้องแบบมีประเด็นนี้ใช่ก็คิดว่า
โยง
มันก็สามารถโยงได้อะค่ะ มันไม่ได้ผิดอะไร ไม่ว่าบางจะไปทำกิจกรรมอะไร แล้วบางเลิกกับใคร ทุกคนก็จะโยงว่าเรา จะต้องมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับกิจกรรมนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะแล้ว
แต่สุดท้ายไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็น คะ
คนนั้นไม่ใช่เนอะไม่
คนไหนคะ
บุรีรัมย์ นักเตะบุรีรัมย์ฟุตบอล
นักแข่ง
นักเตะบุรีรัมย์ไม่ใช่ค่ะ
นักแข่งใช่ไหมคะนักแข่ง
แข่ง มะปราง
นักแข่ง
เออนักแข่งรถก็มี
แข่งรถด้วย
คนต้องบอกก่อนว่ามีคนแบบถามเยอะมากเพราะว่าคือบางไปที่สนามเงี้ยมันก็มีพี่ๆนักแข่งมาถ่ายรูปกับบางเยอะมากเพราะเขาเห็นข่าว แล้วเขาก็ไปแบบว่าโพสต์กันสนุกสนานจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษทุกคนก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันค่ะ
ตอนนี้ปาง move on หรือยังอ่ะ
ถ้าถาม สภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ว่าจิตใจมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างค่ะแล้วแต่วันค่ะ
อ่า
มันรู้สึกเคว้งไหมเพราะว่าเหมือนแบบไม่มีเขาแล้วอะไรเงี้ย
ก็ต้องเคว้งเป็นธรรมดา
ไม่แต่มะปรางทราบใช่ไหมเพราะว่าพอมันมีข่าวว่าเลิกกัน
ปางบอกว่ามีคนมา
โอ้ก็ค่อนข้างที่จะเศร้าแล้วก็แบบว่าโพสต์ในแคปชั่นที่เศร้าเรายังไงบ้าง
อ๋อฟังในไอจีเขาใช่ไหมคะ
ใช้ปารีสที่ไม่มีเธอค่ะ
อันนั้นบางไม่ได้ถามแต่ว่าไอ้ก่อนหน้านี้บางเคยถามเขาว่าแบบที่โพสต์อย่างนี้แบบหมายความว่าอะไรไม่กลัวคนเข้าใจผิดหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้ตอบบางมาว่าแบบอ๋อมันเป็นแค่เพลงกับคำคมนะไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยเขาก็ตอบหนูแบบนี้หนูก็ตามนั้น
อ๋อ แต่เรา
อ๋อ อันนั้นก็เป็นงานเป็นโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกันค่ะแต่จริงๆก็คือเรายังทำงานกันได้อยู่ค่ะก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่
อันนี้
เลิกกัน
อันนี้เพิ่งเจออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะ
อ๋อ
คุยกันปกติหนูยังเปิดรูปรถให้เขาดูอยู่เลยว่ารถ
ยังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมครับ
อ่า
คันใหม่แล้วก็แบบแปะรูปเปยด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในสิ่งคู่ของเราในสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือหมอดู เราได้มีการเช็คไหมคะว่ามันยังไง
ก็เช็คบ้างค่ะ
ยังไงบ้างเพราะว่าพี่มั่นใจว่ามะปรางก็ต้องมาดูฤกษ์ดูยาม
ว่ายังไงบ้าง แต่ว่าคือตอนนี้หนูรู้สึกว่าหมอดูก็อาจจะแบบไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วจริงๆเป็นเราเนี่ยแหละที่ต้องให้คำตอบ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะแบบว่าอ่ะดวงเราก็ต้องไปทำบุญเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ปรึกษาไม่ได้ปรึกษาหนักขนาดนั้นค่ะหลักๆที่ถามหมอดูช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องรถแข่งมากกว่าเรื่องเลขเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ปางคิดว่าเราควรที่จะตัดสินใจเองมากกว่า
อ่ะสุดท้ายแล้วที่ถามว่าเราพร้อมเปิดใจรักใหม่แล้วหรือยังหรือว่ายังไงหมดแล้วตอนนี้
คือเปิดใจได้ค่ะตอนนี้เปิดใจได้แต่ยังไงทุกคนที่เข้ามาตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ยังไม่ได้คบใครเป็นแฟนทั้งนั้น
เอาแสดงว่าก็มีเข้ามา
มันมีคนมามีเข้ามาบ้างเป็นปกติค่ะแต่เราไม่ได้เหมือนกับตกลงที่จะคบเลยค่ะตอนนี้มันยังวุ่นวายมาก
อย่างโอบเองเขาเราได้คุยกับเขาไหมคะว่าแบบตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง
ปกติหนูก็ถามผ่านคนอื่นนะคะไม่ค่อยได้คุยแต่ว่าถ้าเจอกันก็จะถามเป็นไงบ้างเขาก็จะแบบเออเดี๋ยวไปเมืองนอกเดี๋ยวไปทำงานอะไรเงี้ยก็ถามถึงหมาว่าหมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ ไม่มีอะไรเรื่อง
แล้วอย่างน้องหมาครับผมน้องหมา
ค่ะ
น้องหมาสรุปก็คืออยู่กับเราหรือให้เขา
หมาอยู่กับ หมาอยู่กับหนูค่ะ
โอเคครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ